จิ้มกับน้ำจิ้มเนาะ อันนี้ไม่กิน อันนี้กินได้ อันนี้กินไม่ได้ ท้องเสีย อ่า
โหสวยมากมาก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกแล้วล่ะค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้กันจะชวนเพื่อนๆลงทะเลกันค่ะ มาต้มหอยแมลงภู่แบบบ้านๆกินกันนะคะ ต้มให้หอมๆซดน้ำซุปได้เลยค่ะการจะต้มให้มีน้ำซุปนะวันนี้น้ำต้มหอยการจะไม่ทิ้งการจะเอามากินด้วย นี่เลยค่ะ หอยการได้มาการเอาไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขัดสีฉวีวรรณเรียบร้อยเลยค่ะนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าหอยการสะอาดแน่นอน ค่ะ เดี๋ยวการจะมาบอกวิธีการเลือกหอยนะคะ เพื่อนๆซื้อหอยมา ให้เพื่อนเลือกหอยแบบไหนถึงจะได้หอยแบบมีคุณภาพกินได้เต็มปากเต็มคำนะคะ นี่เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเลือกหอยมาแบบนี้เลยค่ะ เอาเปลือกที่ปิดสนิทนะคะ นี่ ปิดสนิทเลยนะคะ แสดงว่าหอยเขายังเป็นอยู่ แล้วก็เป็นหอยที่จับแล้วมันมีความหนักนะคะ มันมีน้ำหนักแสดงว่าตัวอวบตัวอันอยู่ในนี้แน่นอนเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ลองเลือกเลือกดูนะคะ นี่เลยค่ะ เปลือกจะปิดสนิทแบบนี้นะคะ การมีนะ บางตัวนะ บางทีบางเจ้าอ่ะ ซื้อมาเขามาให้เลือกเขาจะตักให้อ่ะแม่ค้าจะตักให้นะ ถ้าเกิดราคามันไม่แรงมากเงี้ยเราก็จะให้แม่ค้าตักให้มา แต่ถ้าเกิดมาราคาแพงเงี้ยเราจะให้เขาตักก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ต้องเลือกเอง นี่เลยค่ะ ตัวที่ว่ามันตายนะ เปลือกมันจะอ้าแบบนี้ อันนี้คือใช้ไม่ได้ เนี่ยเลยค่ะ มันก็จะอ้าแบบนี้ ให้เพื่อนเลือกแบบ ตัวที่มันปิดสนิทแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็น้ำหนัก เนี่ย ตัวเนี้ยอ้วนแน่ๆ อ่า แบบเนี้ย อันเนี้ยอ้วนแน่ๆ อ่า โอเค นี่เราได้หอยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือหอยอ่ะ พอเวลามันมาใช่ป่ะ มันจะมีพวกเศษ พวกเศษ พวกเพียง เนี่ยเนี่ยเนี่ย พวก พวกขน พวกอะไรของ ของหอยอะค่ะ เนี่ย มันจะเยอะแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วอะวิธีการล้างนะคะ เพื่อนๆ ให้สะอาดเลย การใช้สกอตไบรท์ค่ะ นี่เลยค่ะ บรรจงถูไปเลยค่ะ ที่เปลือกหอยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นสกอตไบรท์แบบใหม่ๆที่ยังไม่ได้ใช้เลยนะ มันจะมีความคมมากเลยนะคะ จะยิ่งสะอาดเลยค่ะ ตัวเปลือกหอยนะคะ นี่ ไอ้ตรงนี้ที่มันเป็นขนๆแบบเนี้ย มันแน่นอนละมันดึงมันดึงไม่ออกอยู่แล้วอ่ะ มันเหนียว แต่เพื่อนๆอ่ะ ใช้กรรไกรตัดทำไงก็ได้ให้มันเหลือน้อยที่สุดอ่ะ อืม นี่มันก็จะได้หอยแบบนี้ มานะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไป เดี๋ยวการไปทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันค่ะตอนเสร็จนะคะ นี่เดี๋ยวการล้างทำความสะอาดให้เสร็จกันค่ะ ถูๆขัดๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นคนก็คงสะอาดขาว <laughs> เนี่ยเนี่ยค่ะ เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ ค่ะ หลังจากว่าเพื่อนผัดสีฉวีวรรณเปลือกหอยแมงภู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการล้างทำความสะอาดกันค่ะ โดยนะคะให้เพื่อนนะคะล้างนะคะ ล้างน้ำหลายๆน้ำเลยค่ะ สักประมาณ สามสี่ น้ำนะคะ ให้เปลือกเขาสะอาดเลยค่ะ หอยของการอันนี้ประมาณสองกิโลกรัมได้นะคะ อ่า นี่เลยค่ะ เดี๋ยวการจะต้มแบบบ้านๆกันเลยค่ะ โดยการจะใส่นะคะ ในน้ำซุปอ่ะ การจะใส่หอมแดง การจะทุบหอมแดงใส่ไปด้วย แล้วก็ใส่กะปิไปนิดนึง อ่า ให้มันมีรสชาติเค็มๆ แล้วก็นี่เลยค่ะ ใบโหระพา เพิ่มความหอมกันนะคะ แล้วก็มาอีกนี่เลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดนะคะ สูตรไม่ใส่น้ำปลาค่ะ ไปก่อนอื่นเราไปจัดการกับหอยกันก่อนเลยค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ ค่ะ เรามาต้มหอยกันนะคะ นี่เลย ติดแก๊สเลยค่ะ เสร็จให้เพื่อนนะคะ ใส่น้ำค่ะ น้ำเปล่าใส่นิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำในหอยเขาจะออกมาค่ะ เท่านี้พอนะคะ รอน้ำเดือดหน่อยนะคะ นี่สูตรของพ่อกันเองนะคะ พ่อทำต้ม พอเขาจะใส่ตัวหอมแดงเนี่ยค่ะ ลงไปด้วย หอมแดงทุบนะคะ บุบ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 สักหน่อยนึง แล้วเขาก็แอบใส่กะปิ ลงไปนิดนึง ตอนนั้นเป็นเด็กๆอะเนาะ เราก็ไม่รู้ ก็อร่อยสิคะ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนละลายกะปินะคะ ละลายกะปิกับน้ำแบบนี้นะคะ กะปินี่ก็หน่อยเดียวพอนะคะ ไม่ต้องเยอะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้กลิ่นสมุนไพรออกมาเนาะ เดือดดีแล้วนะคะ ให้เพื่อนใส่เลยค่ะ หอยนะคะ ใบโหระพาค่ะ ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินหอยอร่อยๆกันแล้วล่ะค่ะ คนๆประมาณนี้นะคะ เสร็จ ให้เพื่อนหาฝาหม้อเลยค่ะ อบไว้แบบนี้เลยค่ะ ประมาณ สองสาม นาทีเนาะ เราก็มาแอบดูสักหน่อยนึง เราจะไม่ลวกนานเกินเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวหอยมันจะหด ค่ะ การก็อบหอยมาประมาณสักประมาณ สามถึงสี่ นาทีแล้วนะคะ มาแอบดูกันค่ะ นี่ หอยของการก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ได้ที่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เราจะไม่อบนานนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่เลย ได้แล้วค่ะ หอย หอมมากเลยค่ะ อืม นี่เลยค่ะ อวบๆกันไปเลยนะคะ หอย นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ หอยกาไอ หอยแมลงภู่ค่ะ หอยแมลงภู่ อ่าดีทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวการไปทำน้ำจิ้มกันต่อนะคะ ค่ะ เรามาตำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มจิ้มหอยกันนะคะ โดยการจะใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมใช้กระเทียมไทยนะคะ กระเทียมกลีบเล็ก แล้วพริกค่ะ เป็นพริกหอมนะคะ ปนกับพริกแดงจินดา เสร็จแล้วมีรากผักชีนะคะ เพิ่มความหอมหนึ่งรากค่ะงั้นเพื่อนใส่เกลือนะคะ ประมาณแค่ปลายช้อนชาพอนะคะ ตำค่ะ แซ่บไม่แซ่บอยู่ที่น้ำจิ้มนี่แหละค่ะ ตำแหลกประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนใส่ น้ำตาลเลยค่ะ จะปรุงรสกันนะคะ น้ำจิ้มของการนะคะ การจะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ แต่การจะใส่อันนี้ค่ะ การจะใส่เป็นน้ำต้มหอยนะคะ น้ำที่ได้จากต้มหอยนะคะ เอามาใส่เลยค่ะ มันจะมีกะปิ มีกลิ่นกะปิอยู่ด้วย เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของความเค็มค่ะ น้ำมะนาวนะคะ ปรุงในครกไปเลยค่ะ ถ้ามันแค้นไปนะคะ เพื่อนเอาน้ำต้มหอยมาใส่ได้อีกค่ะ นี่เลยค่ะ เพื่อนชิมรสดูนะคะ อืมแซ่บโดนใจเลยค่ะเพื่อนการไม่เค็มเดี๋ยวกัน ไม่เค็มสามารถเติมเกลือนะคะ การจะเติมเกลือลงไป เปรี้ยวหวานจัดให้แซ่บโดนใจเราเลยค่ะ โอเคค่ะ ของการนะคะ ออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ พอดีเลยค่ะ หอยแมงภู่ของการหอมๆก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวอวบๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องลวกนานนะคะ ไม่ต้องต้มนานค่ะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ประมาณไม่เกินสาม สามถึงสี่นาทีนะคะ ลวกแป๊บเดียวเองค่ะ ก็จะได้หอยอวบๆตึงๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มสูตรแซ่บแซ่บมากๆเลยค่ะ น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ค่ะ มาเดี๋ยวการสาธิตวิธีการกินนะคะ วิธีการกินหอย เดี๋ยวการจะหยิบมาสักหนึ่งตัว นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นขนตรงนี้ของเขาไหม อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆช้า
เนี่ย มันตรงเนี้ย ส่วนตรงเนี้ย พ่อกันบอกว่ามันกินไม่ได้นะ คือการตัดอ่ะ คือตัดออกจากเปลือกหอยอ่ะ ด้านข้างนอกอ่ะ คือมันเรียบสนิทแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยพอมันนั่นมันยังค้างอยู่ที่ตรงนี้ เสร็จเสร็จแล้วมันกินไม่ได้นะ ตัวนี้แหละค่ะ มันจะทำให้ท้องเสีย ทำให้เพื่อนๆท้องเสีย เวลาเพื่อนกินให้เพื่อนดึงออกค่ะ
ดึงออกมาทั้งชุดเออนั่นแหละ
เนี่ยค่ะ มันจะดึงออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เวลาทานให้เพื่อนทานแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวการเอาให้ดูอีกตัวนะคะ นี่มันจะแนบสนิทอยู่กับเนื้อหอยแบบนี้เลยนะคะ นี่พอเวลาเพื่อนกินเพื่อนก็ดึงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ดึงฟึบ เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ดำๆอย่างเงี้ย เนี่ย ส่วนนี้ละค่ะ ที่ว่าพอกินเข้าไปแล้วมันจะทำให้ท้องเสีย อ่า เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปกินมันเนาะ ดึงทิ้งไปเลย อ่า ให้เพื่อนกินแต่ส่วนนี้ จิ้มกับน้ำจิ้มเนาะ อันนี้ไม่กิน อันนี้กินได้ อันนี้กินไม่ได้ ท้องเสีย อ่า ลองทำทานกันดูนะคะ อีกหนึ่งรูปแบบการต้มหอยนะคะ การนึ่งหรือการต้มเนาะ เออ ไม่รู้อ่ะ เออ เป็นเนี่ย เป็นการต้มแล้วกันเนาะ การต้มแบบใส่กะปิใส่แบบหอมแดงนะคะ แล้วก็มันจะหอมใบโหระพามากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ นี่เลยค่ะ บางคนยังไม่ทราบเนาะ กับน้ำจิ้มนี่เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ใช้น้ำต้ม น้ำต้มหอยเป็นตัวเป็นส่วนผสมด้วยนะคะ มันจะมีความเด็ด มันจะมีความหอม มันจะมีความกลมกล่อมมากเลยค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนต้องลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ กับข้าวบ้านๆ นี่แหละค่ะ การกินมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆอยู่กับบ้านอย่างนี้มาฝากกันอีกนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้ ไปกินหอยก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วิธีกินหอยนะคะเพื่อน ให้เพื่อนเอาหอยมาค่ะ ใบโหระพา น้ำจิ้มค่ะ ซูซี่กันไปเลยค่ะ นี่นะคะ วิธีกินหอย หนึ่ง สอง สาม แซ่บมาก หอยหวาน น้ำจิ้มมันแซ่บ ลงตัวมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ
โหสวยมากมากเลย ไม่เคยดู
มันกินไม่เป็น